บอกด้วยนะจะได้แบบนั่งรอกลับบ้าน จ้า เดิมค่ะ แบบนี้ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
เจอกันครับ
ให้นั่งรอข้างนอกได้ค่ะ
รอได้จ้า
มาสั่ง
เราไม่
อยากเลยว่าตัดได้นะ
โอเคทุกคน
ไหนน้องมาใส่ก่อนนี่หอมมาก fitting ให้ดูหน่อยค่ะ ทุกคนได้เลือกว่าใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกนะ
เรากลายเป็นสไตลิสต์ไปแล้ว
ทุกทางบ้านคอมเมนต์พิมพ์เลยว่าพี่ฟ้าใส่หมวกดีไม่ใส่หมวกดี
ใส่ค่ะ ยัง ใส่ค่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ ไม่หนูหนูตอบใส่ไว้ก่อน ตอบใส่ไว้ก่อนเพราะว่าใส่แล้วเท่ โอ้ใส่ค่ะ ใส่เท่านั้นค่ะ
ใส่แบบตะโกนค่ะ
ใส่ค่ะ
ใส่เลยค่ะ ใส่
ใส่ค่ะ ค่ะ
ใส่เลยค่ะ
ค่ะ
ใครแคสเนี่ยวันนี้ ใครเอาดีเคใส่
ใส่เท่านั้นค่ะ
ใส่ใส่ใส่แบบตะโกนมาก
ดีนะมีใส่ต่างหูมาด้วยนี่คือดีนะ
นี่ที่
แต่งหน้า
มีเท่ เห็นในกระจก
เลยค่ะคนนี้
บ๊ายบาย
ไปเอาไป
เออ
ก็เป็นดาราเนาะ
น่ะ ดึงดึง
ก็ไปทำใหม่สิ เห็นไหมว่าใส่แล้วก็หลวม
สร้อย แต่ว่ามันเข้าคอไม่ได้ เดี๋ยวลงมานะ
เจอกันค่ะ
ให้นั่งรอข้างนอกได้ค่ะ
วันนี้ท้องฟ้าสดใสจังเลยค่ะ
ชิงช่องมากเลย
เชิดนิดนึง
เอ
ขนมปัง เอาไหนมาขนมปังมีแต่ซี่โครง
เฮ้ยมันเตือนแล้วทำไม
มันเตือนแล้วของฉันก็เตือนแล้ว
เตือนแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยของหนูยังรอดของหนูยังรอด
อันนี้ไอจีปะ
ไม่ TikTok
พี่ฟ้าบอกเตือนไปเลย อ่า
โอ้
รอบนี้โดนแบนเมื่อกี้เตือน
ว่าพี่ฟ้าอยู่ตะกร้าไหน
สามถึงสี่โมงเพราะว่าเดี๋ยวเขา ย้ายที่ ตอนแรกว่าออดิชั่นที่นี่เอ้ยไม่ใช่ออดิชั่น
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปที่นี่ ที่หนึ่ง เอาของมาไหมคะ เอาให้วันที่สิบไง ไม่ลืมแน่นะ
เป็นยังไงบ้างคะ พันนมต้องเข้านะ ตายแล้วลูกตายแล้วโอ้โหเจ็บ
เอออ่ะ
พี่ฟ้าขอแบบเก๊ก
คนแล้วอะแต่ตากล้องอยู่ไหน
ตายแล้วลูกนี่ตายแล้วโอ้โหเก๊ก
ถ่ายรูปดี เออ เอออ่ะ
พี่ฟ้าขอแบบเก๊กๆหน่อยได้ไหม
เก๊กไม่พอ
เก๊กหน่อยได้ไหม หล่อไม่หนักจริง
เอาแบบไม่เก๊กได้ไหมอะ
จะโกะไหมไม่เก๊ก
บทอ่านเราซะก่อนนะไปอ่านอ่านบทเลย
จริงตัดแว่นเถอะค่ะจริงหนู
บาง
บอกว่าตัดแว่นเถอะค่ะ
แค่นิดนึง
เอาดีๆเอาเอาสักหนึ่งบทเพลงเร็วดีๆเอาดีๆ เอาเอาไม่ได้ดิ้นเลยอ่ะ ไม่ได้สักหนึ่งบทเพลงเลยเอาจริงจังจริงจังเอาจริง
นี่แหละเพลงที่ของเรา
ได้ไหม
เฮ้ยภาพลักษณ์ไปหมด
อะไรนะรูปอ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ตัดได้ประมาณสิบนิ้ว
วันนี้ออดิชั่นด้วยไหมคะ
แต่มียัง
โอ้
หัวใจจะวาย
ถูกใจ
บอกอีกเล็กไป สามสี่ไป
เออ เออ
อ่ะ
เออ
นี่เดี๋ยวพี่ขวัญเตรียมตัดแล้ว
เหมือนนอนดิ้นเลยอะ
อืมอืมอ่ะอ่ะ
โพสเองเออเขาบอกหันหลัง
นะคะ
ต้องเอาแสงนี้เลยตรงนี้
ความน่ารักมันชัดมาก
โอ้
เออรอบนี้โดนแบนนะคริสเตียน
แป้งถามว่าพี่ฟ้าอยู่ตะกร้าไหน
ไม่ใช่คือ มันแบนอะเมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้น เอาอีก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 นานๆมันมาอีกเอาอีก
ครั้งเดียวเองไม่เป็นไร
เออ สลับใหม่
เอ
นานๆมีรูปเอาลงไป ไป
เราไม่ต้องเท่หรอ
ใช่พี่ผมหยิบแล้วเหวี่ยง
นาคิตตี้หุ่นบอดี้
โพสเองเออเขาบอกหันหลังบ้างอยากเห็นอยากเห็นข้างหลังบ้าง
อิงใส่ชุดนอนปะเนี่ย
ความเท่มันหายไป
เหลือสองหมื่นนะ
ไม่กระดุมมันติดถูก
อะไรนะอะไรนะ อ่านอ่านออกว่า
ใกล้ๆ
แอดมินใหม่ แอดมินกล้องนิ่งๆหน่อย กล้องนิ่งๆหน่อยเนาะ
รอดรอดรอดถ่ายถ่ายถ่ายรอด
ความเท่มันหายไป
เหลือสองหมื่นนะ
ไม่กระดุมมันติดถูก
อะไรนะอะไรนะ อ่านอ่านออกว่า
ใกล้ๆ
เชิดนิดนึง
โอ้โห
ฟิล์มตะก้มนี่ไหนนู่นนู่นนู่น
เติมพลัง
โอ้ my god.
บังใครไหมอ่ะ
เย็นแล้ว
ดี
ดีค่ะ
ใส่เท่านั้นค่ะ
เอาครับ
ใส่แบบตะโกนค่ะ
ใส่ค่ะ
ใส่เลยค่ะ
ใส่
ใส่ใส่เลย ใช่ใส่เลย
ค่ะ
ผ่านเลยค่ะคนนี้
น่ารักอ่ะแสงดีเลยตรงนี้
ความน่ารักมันชัดมากเลย
อย่าดันนักได้ปะแค่นี้ก็หลงไม่ไหวแล้ว
กล้องลงมาแค่นี้เหรอ
อืม
วิท่านี้คุณคุณไหม
ขอเงินหน่อย
ตัดแว่นเถอะค่ะจริงหู
บังปะ
บอกว่าตัดแว่นเถอะ
เป็นศิลปินก็ต้อง save อยู่แล้ว
แรง
ใครที่ผ่านเข้ารอบเชิญได้
อ่าอ่าเออเออเออ เอาเลยเข้าเลย
ไม่อยากกินข้าวให้มันเยอะอะข้าวน้อยๆเห็นปะ
ขนมปัง
ไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เออไป อืม อืม
งานมันดังสถานสันหลังคา
มีอะไรจะพูดคุยกันไหม ไม่เหนื่อยหรอก
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
อ่าน อ่านบทไปประมาณสองสามรอบ
ตอนเด็กแม่ให้กินอะไรคะทำไมโตมาหล่อขนาดนี้
ไม่บอกหวานตาย
หล่ออยู่ดีพี่ฟ้า
ลูกคู่ลูกคู่ ลูกบอลลูกบอล กรีดลูกฉา โอ้ โอ้ใช่ โอ้ย เอ้ยหลับใส่อันนี้ เป็นกำลังใจให้นะเวิร์กช็อปนะ ทั้งคู่เลยจ้า จ้า เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะ
Ê, ê, nhảy đỡ lên thì sao? Nhảy đỡ lên thì tôi quậy thôi em. Anh lấy môi anh đến đẩy môi em. Đèn club quá mờ là anh đi ẩu nhé.